สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพบกับรถยนต์แห่งอนาคตที่หลายคนจับตามองกันอยู่นั่น ก็คือ Avatar 11 2025 รถซีดานพลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ล้ำยุคเทคโนโลยีล้ำหน้า และสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งคนเมือง และสายเดินทางไกล ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ทั้งสวย เท่ฉลาดและปลอดภัยรุ่นนี้อาจเป็นคำตอบของคุณ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Avatar 11 2025 มาในตัวถังแบบซีดาน ทรงสปอร์ตลู่ลมสีดำเงาแบบ Ultra Gloss ที่สะท้อนแสงได้แบบกระจกตัวรถดูเรียบแต่แฝงไว้ด้วยความหรูหราไฟหน้า และไฟท้ายเป็นแบบเลดเต็มระบบมีดีไซน์เฉียบคมดุล พร้อมโลโก้ของบริษัทที่โดดเด่น อยู่ตรงกลางกระจังหน้าด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่เน้นความพลิ้วไหวในสไตล์ฟิวเจอริสติกล้อแม็กดีไซน์พิเศษ เพิ่มความโดดเด่น และสมรรถนะการขับขี่บนท้องถนนได้อย่างมั่นใจ ด้านขุมพลัง Avatar 11 2025 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังสูงสุด ถึง 578 แรงม้าแรงบิดทันใจช่วยให้รถพุ่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาประมาณ 4 วินาทีเท่านั้น และยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะที่สามารถปรับสมดุลแรงบิดให้เหมาะสมกับทุกสภาพถนนแบตเตอรี่มีความจุสูงรองรับระยะทางวิ่งได้มากกว่า 700 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งและแน่นอนครับระบบชาร์จเร็วก็มีให้พร้อมรองรับโครงสร้างชาร์จ DC แบบใหม่ ที่ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็พร้อมลุยต่อได้แล้ว พอเข้ามาดูภายในจะสัมผัสได้ถึงความล้ำทันทีคอนโซลหน้าออกแบบเรียบหรูมา พร้อมจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบ full screen ที่รวมทั้งมาตรวัดระบบนำทางและความบันเทิงเอาไว้ในจอเดียวเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงปรับไฟฟ้า พร้อมระบบระบายอากาศและนวดในตัวภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยไฟ Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนสีตามอารมณ์ หรือการขับขี่พื้นที่กว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลังทำให้ทุกการเดินทางสบายเหมือน นั่งอยู่ในห้องรับแขก ในเรื่องของเทคโนโลยี Avatar 11 2025 ถือว่าจัดเต็มครับระบบ AI ในรถสามารถเรียนรู้พฤติกรรมการขับขี่ของผู้ใช้ปรับแต่งระบบควบคุมต่างๆ ให้เหมาะสม โดยอัตโนมัติระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติระดับสูงกล้องรอบคันเซ็นเซอร์เรดาร์และเรดาร์ขั้นสูงติดตั้งมาให้แบบครบครัน นอกจากนี้ยังมีระบบสั่งงานด้วยเสียงที่สามารถเข้าใจคำพูดแบบธรรมชาติรองรับภาษาไทย ด้วยนะครับด้านความปลอดภัย ไม่ต้องห่วงเลยครับ มีทั้งระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบควบคุมการทรงตัวระบบเตือนมุมอับสายตาไปจนถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติเรียกได้ว่าใส่มาครบทุกอย่าง หางที่รถยุคใหม่ควรจะมี พูดถึงเรื่องราคากันบ้าง Avatar 11 2025 เปิดตัวด้วยราคาประมาณ 2.9 ล้านบาท ซึ่งถ้าเทียบกับฟีเจอร์และสมรรถนะที่ให้มาถือว่าคุ้มค่าไม่น้อย โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดอย่าง Tesla Model 3 หรือ BYD ซึ่งถึงแม้จะมีจุดเด่นของตัวเอง แต่ในเรื่องของดีไซน์ความล้ำและความหรูหราแบบ high-end Avatar 11 ก็ถือว่าสู้ได้สบายๆ สุดท้ายนี้สำหรับใครที่มองหารถซีดานไฟฟ้าที่รวมความหรูความแรงและความฉลาดไว้ในคันเดียว Avatar 11 2025 เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามครับแล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Avatar รุ่นนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ